คืนนั่งสะเอือนกอดทองมาห้อยใจร้อยน้ำเดือนกระดังเหมือนคนบ้า น้ำตาเป็นละหวนเก้าเรื่องราวเล่ากลาเพียงสวยา
สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ
และนี่น้องเดือนสองจะมีเดือนสามไม่
พาพี่น้องมาเบิง FC ครับตอนนี้เตยล่าแล้วครับ
ลมหนาวพัดลมป่วยป่วยเสียงนางโซมอยู่บนกันนา
ตี 5:15
สาวเดือนเจ้าไปไม่มามาของน้ำตาแอบไหลนองสายลมตองไปแล้วมองทั่วไปหัวใจจะวิวคือเร็วถอลมสายไม่ลมก็ลมทางพัดไปที่ไหนด้วยสะเดือนกระดังเหมือนหุ่นทอง
5:20แล้วครับพี่น้องครับ ถึงเวทีเตยล่าแล้วครับแต่ว่าผู้คน บ้านทาลาดครับโนนสัง ยังเหลือหลายอยู่ครับพี่น้องครับ
เหลียวมองสิลมยอดใต้
ตามสายตาที่ผมเมืองกับผมว่านี่
คิดไปก็เหมือนใจเราเด้อ ลมบาปไรมาวุ้ยลมไปก็
มื้อนี้สาวน้อย
เหมือนไปต้องลม
คนอยู่เตยล่าหลายครับพี่น้องครับ
ความรักของมาตอนเดินจากทุกคนลำบากทำไรใจน้าฟ้าเดือนเจ้าไปล่องเล่าออกพรรษาหลุดสิ้นเสียแขนแต่ไม่น้องตายความใจโหดในฝนตางฟ้าคอยสายแต่สาวทุกไว้เจ้าก็หนาวลงตัวติดตามตัวเองสาวเนื้อขาวเนื้อหวานวันมาละพี่ได้ยินข่าวว่าเดือนน้องเจ้าอยู่สุขสำราญมีแต่เราเป็นผู้จัดการอยู่แถวหนองบานอย่าฟาดแดงเสียงอาน้อยว่าจะต้องเดือนละวันก็บอกก็ตะโกนเราตัวป้าเฒ่าเจ้าน้องตัวหน้าน้องน้ำตาน้องไหลก็อยู่ไปก้นเยอะความมาลานั่นคืออดีตพระเจ้าใจเกลียดดีด้วยเจ้าตา ให้เดินสาวน้องน้องมันน้องลางลาไปไกล รู้ไหมเมื่อคืนเดือนสองพี่นั่งมามองแต่เขามาเมือง ความทรมานยับจนเดือนไม่รู้จะเดือนทำไมวงวนจนเดือนควายก็ลอยลงมาต่ำยังจำน้องเว่าหวังเววังโวลมพันโยกระดาวลงโซในลมพันโยกระดาวลงโซในกระตั้งใจเราเดือนกระดังจะเป็นใจอายจะเป็นใจอาย ขอบคุณบางสนิทขอบคุณแม่พรนะครับขอบคุณพี่น้องชาวโนนสังสมุทรสกลครับ
สารต่อที่ออนอัชรา
โอ้โหคาถานิยม คนไปคงหัวใจคนจองอย่าเป็นอันกินอันนอง อย่าเป็นอันกินอันนองความใจกันดานให้กลับเมืองลอง จากใจกับเสียลำเลินสาวเมื่อร้อยการลูกพ่อพระลาน เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เป็นไอ้นั่นไงส่งตามใจลม มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟน ขอเสียงหน่อยแล้ว จ้า โอ้ยดีใจสาธุเด้อขอจงอมบทกระถาน้ำฟองอมกระถาลิ้นทองน้ำกล่องเพื่อเทียนนี้พระล้านแก้วเบิ่งลงแล้วจังนี้ด้วยที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์มันไหวเป็นที่และทุกร้อนผมอ่อนให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาแต่ตอนไม่เคยข่าวข่าวเป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งอันนี้เกี้ยกุ้งทอดทิ้งหูกาอยู่กรุงเรื่องท้องทุ่งนาแกกินน้ำตาอยู่หลังไม่มีด้วยที่เจ้าพ่อเมสักที่ต่างก็รักกลับมาแล้วไวช่วยเธอเจ้าพ่อลานชัยลูกหลอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใช่เด็กเกี้ยวบอกให้เหลียวแลมาวินาเจ้าไฟพอใช่เด็กเกี้ยวบอกให้เหลียวแล มามีนี่ต้องไปบ่ร้องแต่คนจำฟังนั่นแล้วกระถอยทุกบ่น้อยขึ้นใจผู้ข้ากันยังบ่บังไปบ่สั่งสาหาได้ใครนอใครเขาเอ่ยคำมันมันไว้น้ำกันที่ห่วงบ้านซะเลยทุกใจเลยช่างมันชาวบ้านจะว่าจะบอกให้เขาอื่นมาน้าว่าไงนะบ่มีคนไทยเขาเยอะกับบ้านเจ้ากลับมาพิษมื่นขึ้นบ้านของเฮาพบกับเจ้าองค์พระมเหสักให้เป็นหลักพระเมืองมิ่งเมืองน้ำเอ่ยมิ่งเมืองน้ำเอ่ยมิ่งเมืองให้น้ำเอ่ย ขอบคุณค่ะ
ฝากลงสองต่อยาวก่อนละที โสภาเพชรบ้านแพง
คนจนไรไม่เคยชมชื่นต้องตรมคมคืนสู้กับความรักใจเจ็บปวดและทำใดทนไม่ไหวก็ถอยทนเอาจำลาจากกันจากที่นั้นเพราะจนเงินขาดสนต้องมาบ่อนทนเหงาความหวังที่ทั้งเราทุกใจของเราเราไม่ได้กลับมาวังเอาหน้าก็นี้ก็มีความเอาหน้าก็นี้ก็มีก็นี้ทิ้งแต่ตาขอได้พบกันรักประมาณเนี้ยมีไม่บกโตบ่มีเงินทองหังมีดีใด ใจจะจำกันใดความมองไม่อยากลำมุ่งมันไม่ได้เคียงคู่กันชาตินี้นั้นหากได้ฟังฟ้าที่เป็นมือออกหน้าตาสุดของที่รางของรักมันต้อง ไม่น่าจะมา ใจหดหูใจโอกับโชคใจกาเป็นดอกหญ้า ดาวข้าวองค์อานในชาตินี้ไม่มีวันเบิกบานคนที่เป็นคนทางอยากให้ตาไม่ได้พบกันอยากให้ดังกันทุกคนเพื่อนเรื่องที่ข้ามเดือนแม่ก็มาอะไรกันว่าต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 าไม่มีแม่น้อยก็ยังจะต้องแก่ไม่อายต้องแก่แม่
สายงานก่อนรับตอนนี้หมอลำสาวเสียงแจ่มแก้มสกาวเดือน
หลายครับพี่น้องหลายหลาย
น้องเองแก้มสกาวเดือน น้ำฝนตกลิ้นยุกะยามฝนตกลิ้นยุกะผมมีกาเป็นห้องเป็นเตือนเสียงอีกาว่าแม่นไอ้เขียนบอกว่าปัญญาหน้าจอมบ่ปัญญาหรือบ่มีว่าสิปันสักครั้งใจนั้นตั้งจิตมันใจดีมันบ่ดีหมายตอนก่อนใจ ที่เดินไปจังที่จ้าไม่ต้องมา มาเข้ากันก็ได้ นั่งกินน้ำร้อนเราพอวิวนอนก็ส่งลา นั่งตรองนั่งเศร้ากลัวพี่จะเมากลัวไม่สบายอยากเห็นแต่หรือไม่สบายเพียง มีคนยังจะไปหากินมีงานยังจะไปหากินมีบุญยังจะไปหากินเอาสิ้นที่สากามาจำเดียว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 มันพอแม่ต้องคืนมันสิคืนขึ้นบ่สักเทื่อ อยากจะไปเพียงบ่สักทีอยากฝันบ่ อยากฝันบ่
สามต่อที่หมอลำไอดอลซีซั่น2ฝ้ายนิรมน
ฝ่ายนิรมนเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องค่ะ สาวน้องเรือสวัสดีพี่น้องหนองบัวลำพูค่ะ มาพบรักแรกเจอที่บึงตลาดคิดใจของตาแรกเจอก็แอบรักเขา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวปล่อยเจ้าหน้าที่ก่อน
รักกันนะคะที่รัก ลองไหมลองไหมโอเค
เห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผมเจ้าหน้าที่มาดูแลครับเพื่อ ให้พี่น้องเขาได้สนุกสนานกันครับผมเนาะ เห็นใจเจ้าหน้าที่ เห็นใจ สิ่งหนึ่งล่ะครับสถานที่วัดวาอารามสถานที่พระพุทธศาสนาครับผมเป็นงานใหญ่ครับ งานระดับ ประเทศครับผม น้อยโอกาสนักที่จะได้ มีโอกาสกับฉลองผูกพัดสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตครับเพราะฉะนั้นเอาหักแข่งกันเด้อต่อจากนี้ครับผมทำความเข้าใจกันซะ
ครับ หยอกกันพี่น้อง
ทำความเข้าใจกันซะ
หยอกกันแห้งแน่นอนเอ้า
เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณด้วยครับ
คลิปหน้า ฝากไว้สำนี้นะครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามครับ ป๋าโกสุริโยบันทาครับ
เจ้าหน้าที่มาดูแลแถวนี้ให้หน่อยนี่มือ
สวัสดีครับ
ลูกผมหักไปนิ้วหนึ่งแล้วเล็บหักไปเล็บหนึ่งแล้วเจ้าหน้าที่ดูแลให้ด้วยนี่ไอ้หมอเนี่ย สองครั้งแล้วที่ผมเห็นสองครั้งแล้วมึงไม่ต้องชี้กูหรอกกูรู้เดี๋ยว มีคนเชิญมึงไปขึ้นรถ สองครั้งแล้ว เล็บลูกผมหักสองครั้งแล้ว
ไป เอาคลิปนี้ฟังไว้สำนี้ครับขอบคุณการติดตามครับสวัสดีครับ
วันนี้สุด